สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก พรหมเฮียง นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันเป็นนักศึกษาสายกิจศึกษาอยู่ที่บริษัท Hitachi เอ บี บี Power Grid และเป็น IEEE Student ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมรับฟังสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการจัดการด้านดิจิทัลของอุตสาหกรรมพลังงาน มีความสนใจใน session ที่ สี่ ในหัวข้อ Cloud Service in the Energy Industry เรื่อง The Future of Energy Industry and Cloud Computing โดยคุณเมฆินทร์ วรศาสตร์นะคะ ประโยชน์จากการใช้คลาวด์เช่น ช่วยลดต้นทุนด้านฮาร์ดแวร์ มีความรวดเร็ว ทำ global scaling ได้ก็คือการปรับขนาดการให้บริการได้แบบอัตโนมัติ มี productivity performance และ reliability ที่ดี มี security ที่จะมีการ certify ว่า comply กับมาตรฐานไหน สำหรับประเภทของ Cloud แบ่งตามการบริหารการจัดการนะคะ ประเภทที่ หนึ่ง Software as a Service ทางด้านขวามือสุด ทุกอย่างจะอยู่ที่ผู้ให้บริการ End User ส่วนใหญ่จะชอบเพราะว่าใช้งานง่าย สอง คือ Platform as a Service ส่วนของแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาและ Data ที่เอาไว้ใช้กับแอปพลิเคชัน จะให้ผู้ใช้มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการ นอกนั้นก็จะปล่อยให้ Cloud Provider เป็นคนจัดการเหมือนเดิม ซึ่งผู้ใช้ตัว Platform as a Service นี้คือ Developer ค่ะ สาม ก็คือ Infrastructure as a Service ก็คือจะมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการได้มากขึ้น การใช้ Cloud มีดังนี้ การใช้ Cloud แบบ Multi Cloud ก็คือการใช้ Public Cloud หลาย ๆ เจ้าร่วมกันเพื่อการกันระบบล่มและข้อมูลจะแยกชุดกันชัดเจน การใช้ Cloud แบบ Hybrid Cloud ก็คือการใช้ Public Cloud ร่วมกับ Private Cloud และนี่เป็นคำพูดของผู้บรรยายนะคะ ก็คือกล่าวไว้ว่า Cloud คือเทคโนโลยีสำหรับการเปลี่ยนแปลงเป็นโลกดิจิทัล Digital Transformation เนี่ยมาชัดเจนมากขึ้นเมื่อเกิดโควิด เช่นการใช้ Cloud มาช่วยในการเรียนการสอน online class หรือการทำ Work from Home ถ้าเราจะนำ Cloud มาใช้และอยากจะได้ประโยชน์จาก Cloud Computing จะต้องทำยังไง หนึ่ง ต้องเรียนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเกิดโควิด ที่เรียกกันว่า New Normal นั่นคือการใช้ชีวิตและการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Teams ที่สามารถทำได้หลายอย่าง เช่น วิดีโอคอลและการเก็บไฟล์ สอง การจะเปลี่ยนจากระบบเก่าไปใช้คลาวด์จะต้องอาศัยความร่วมมือกัน สาม การทำงานอย่างรวดเร็ว ในเรื่องที่สองนะคะ Practical Experience in the Energy Industry Cloud Enablement โดยคุณกิติพงษ์ ธาราศิริสกุล ธุรกิจหลักๆของหัวเว่ย หนึ่ง Smartphone and Wearable Device สอง Carrier หรือผู้ให้บริการ Mobile Operator เช่น ห้าจี สาม Enterprise หรือธุรกิจที่นอกเหนือจาก Carrier ทั้งหมด สี่ Public Cloud ซึ่ง Public Cloud ของหัวเว่ยเนี่ยจะเป็น Public Cloud ระดับโลกรายเดียวที่มีศูนย์คอมพิวเตอร์อยู่ในประเทศไทย ที่มี Data Center อยู่ในไทย เทคโนโลยีที่หัวเว่ยมองว่าจะทำให้โลกดิจิทัลเกิดขึ้นจริงได้นั่นคือ Cloud เอ ไอ และ ห้าจี ตัวอย่างการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เช่น เคสที่นำระบบประมวลผลของ เอ ไอ ไปตรวจผู้ป่วยโควิดในศิริราช ซึ่งเมื่อได้ผล ซี ที สแกน ก็จะนำไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลตัวอย่างของผู้ป่วยในประเทศจีน ระบบ เอ ไอ ก็จะตรวจสอบว่าผู้ป่วยคนไหนติดเชื้อ แล้วส่งข้อมูลขึ้นไปที่ Cloud ตัวอย่างการใช้เทคโนโลยี Cloud ร่วมกับ ห้าจี นะคะ เช่น ระบบรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ก็จะมีการวางระบบ ห้าจี ในพื้นที่ มี partner ที่ผลิตรถขับเคลื่อนด้วยตัวเอง และ run ผ่านหัวเว่ย Cloud แล้วนำไปใช้ขนส่ง Medical Supply หรือเอกสารต่างๆ ระหว่างอาคาร ผลการศึกษาจากหัวเว่ย Global Industry Vision หรือ จี ไอ วี ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้โลกจะเปลี่ยนแปลง หรือสภาพการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ซึ่งคาดการณ์ได้ดังนี้ก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Connectivity ก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อกับ ห้าจี ซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างข้อมูลขึ้นจำนวนมหาศาล เช่น กล้องวงจรปิดก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างข้อมูลเช่นกัน เนื่องจากกล้องวงจรปิดก็จะมีการเก็บข้อมูล พฤติกรรมต่างๆของคน แล้วส่งข้อมูลขึ้นไปที่คลาวด์ สิบเปอร์เซ็นต์ Super Size คือมุมมองของเราจะเปลี่ยนไป เช่นการทำงานของเครื่องจักรที่ต้องการการบำรุงแก้ไข ก็จะส่งกล้องไปจับภาพ ส่งผ่าน ห้าจี ขึ้นไปที่คลาวด์ แล้ว display ให้คนเห็น แล้วก็จะใช้ เอ ไอ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล ดูอาการเครื่องจักร ดูวิธีแก้ไข แล้วส่งวิธีแก้ไขนั้นไปที่ให้ไปให้คนที่หน้างานได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Sharing นะคะ ก็คือไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะใช้คลาวด์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ Data Governance เนื่องจากความกังวลเรื่อง Data นะคะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Zero Search คือของที่เราสนใจจะ pop up ขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องค้นหา ยกตัวอย่างเช่น เครื่องจักรใกล้จะเสียหาย ก็จะแจ้งให้เราทำการดูแลรักษาก่อน การนำเทคโนโลยีไปปรับใช้นะคะ เช่น Sharing ก็คือทุกคนจะแชร์ข้อมูลกันเพื่อประโยชน์ เช่น ด้านสิ่งแวดล้อม หรือการมี partner เพื่อการเติบโตของธุรกิจ Zero Search คือเราไม่จำเป็นจะต้องค้นหาอะไรเอง ข้อมูลก็จะขึ้นมาหาเรา เช่น การที่เราเดินไปที่ห้างแล้วมีโปรโมชั่นเด้งขึ้นมาหาเรานะคะ Taylor Street นี้จะเป็นพื้นฐานของการทำให้ระบบรถยนต์ที่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองเกิดขึ้นได้จริง นั่นคือเนื่องจากเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นในทางข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นก้อนหินหล่นลงมาได้ หรือมีคนเดินผ่านหน้ารถ ก็จะเป็นข้อจำกัดที่ว่ายังไงรถที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองก็จะยังไม่ปลอดภัยพอ เราจึงใช้คลาวด์เข้ามาช่วยในส่วนนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้กลายเป็น Vehicle to Anything หรือ วี ทู เอ็กซ์ ซึ่งจะทำให้ Infrastructure จะสามารถคุยกับรถได้ เช่น ไฟจราจร ป้ายจราจรก็จะสามารถคุยกับเราได้ผ่านการอัพข้อมูลขึ้นไปที่คลาวด์ หรือโทรศัพท์ของคนที่เดินอยู่ข้างถนนก็จะต้องส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ รถที่วิ่งอยู่ก็ต้องส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์เช่นกัน เพื่อบอกรถคันอื่นว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณค่ะ